Which sentence is an idiom used to convey the same meaning as งมเข็มในมหาสมุทรครับ All right. A. To dive for a needle in the ocean. B. To look for a mouse in a stadium. C. To look for a needle in a haystack. D. To look for a golden pebble in a river.
ข้อไหนครับ งมเข็มในมหาสมุทร อะ pebble ดูคำตอบรัตนโกสินทร์สมโภชครับ ทีมนำตอบข้อ B to look for a mouse in the stadium มงฟอร์ตวิทยาลัยตอบข้อ C ครับ ไม่เหมือนกันฮะ เชิญฮะอาจารย์
เอ่อเมื่อสองสามสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีสำนวนยิงนัดเดียวได้นกสองตัว แล้วมันแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษแบบเกือบตรงตัวนะครับว่า to kill two birds with one stone นะฮะก็คือฆ่านกสองตัวด้วยก้อนหินก้อนเดียวนะครับ หลายคนคิดว่าข้อนั้นเป็นข้อหลอกนะฮะให้เราแปลตรงตัวเราก็คิดผิด มาที่ B กับ C ครับ Let's come to B and C. Uh, to look for a mouse in a stadium ก็น่าสนใจนะครับ
อือฮึ
ไปหาหนูใน stadium ใหญ่ ๆ นะครับ มันจะหายากเพราะมันใหญ่นะฮะหมายถึงว่า stadium มีพื้นที่เยอะ
อือฮึ
แต่นั้นอดัมแต่งขึ้นมาเองเช่นกันครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ C คืออะไรกันแน่
เออ
To look for a needle needle ก็คือเข็มนั่นแหละนะครับ ตามตัว in a haystack hay คือฟาง a stack of hay haystack ก็คือฟางที่ซ้อนไว้นะครับ เป็นก้อนใหญ่ ๆ ซ้อนกันนะครับ แล้วถ้าเราเอาเข็มไปลงในนั้นน่ะมันก็จะหายากเหมือนกัน แต่ว่ามหาสมุทรมันใหญ่กว่าฟางอยู่แล้วนะครับ
ไม่ไอ้สำนวนนี้มีจริงๆใช่ไหม
มีสำนวนนี้มีจริงครับ
ฝรั่งพูดบ่อยไหม
พูดบ่อยครับ It's like looking for a needle in a haystack.
อืม
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรครับ หายากมาก
แล้วฝรั่งที่พูดนี่คือวัยรุ่นหรือฝรั่งมีอายุ
ก็ทั้งคู่ครับ มันเป็นสำนวนที่ที่พูดกันบ่อยครับ
โอเค ติดปาก
ถามเอ่อมงฟอร์ดครับว่าทำไมตอบ C ครับ เพราะรู้หรือว่าแค่แค่แบบเดาเอาครับ
เคยได้ยินมาค่ะ
เคยได้ยินมา
ค่ะ
โอเคเก่งมากครับ